ตำรวจปอสบุกทลายโกดังแห่งหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์อยู่ในพื้นที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปจับกุมนะครับเป็นผู้จัดการชาวจีนสองคนด้วยกันนอกจากนี้ก็ยังมีแรงงานชาวเมียนมาอีกจำนวน
อืม
สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งโกดังแห่งนี้เนี่ยเขาได้มีการลักลอบผลิตเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งมีของกลางนะครับมากกว่า
ครับ อืม
สองหมื่น ชิ้นเลยทีเดียวแล้วก็ทั้งน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการขนมาจากประเทศจีนโดยตรงเรียกว่าขนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะนำมาผลิตในประเทศไทยของเราแล้วก็เตรียมส่งขายทั่วประเทศไทยซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีเบาะแสก็สามารถที่จะแจ้งไปยังนะครับตำรวจปอสได้โดยตรงทันทีนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับพลตำรวจตรีทัศน์ภูมิจารุปรัชผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอสนะครับนำกำลังเข้าไปตรวจสอบโกดังแห่งหนึ่งคราวนี้เนี่ยตั้งอยู่ภายในซอยสแกงามอยู่ที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะลักษณะอย่างที่เห็นเลย
อืม
แล้วก็ทำการจับกุมนายติงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสัญชาติจีนอีกคนนึงนะครับนายลี่อายุ สามสิบเจ็ด ปีสัญชาติจีนเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีแรงงานชาวพม่าอีก สิบเอ็ด คนพร้อมด้วยของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้าบรรจุกล่องพร้อมจำหน่าย สองหมื่น ชิ้นและอุปกรณ์การผลิตถังบรรจุน้ำยารวมถึงอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆอีกจำนวนมากเลยทีเดียวนั่นเองครับ สืบเนื่องจากตำรวจปอสได้รับแจ้งเบาะแสนะครับว่ามีกลุ่มนายทุนชาวจีนเนี่ยเขามาเช่าโกดังเก็บสินค้าแห่งหนึ่งอยู่ที่ซอยสแกงามแห่งนี้แล้วก็ลักลอบตั้งโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้านำเข้าน้ำยารวมถึงอุปกรณ์ส่วนควบวัตถุดิบสำหรับใช้ในการผลิตต่างๆขนมาจากประเทศจีนเลยทีเดียวนะครับนำมาเก็บเอาไว้ที่โกดังเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นศูนย์กลางในการกระจายบุหรี่ไฟฟ้าต่อไปรวมไปถึงน้ำยาให้กับเครือข่ายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยหลังจากรับเรื่องนะครับตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าจัดกำลังลงพื้นที่สืบสวนจนเชื่อได้ว่ามีการกระทำผิดจริงก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลเข้าไปตรวจค้นจนนำมาสู่การจับกุมผู้จัดการที่เป็นชาวจีนสองรายดังกล่าวพร้อมคนงานชาวพม่าอีก สิบเอ็ด คนนะครับรวมถึงตรวจยึดสิ่งของทั้งหมดเอาไว้เป็นของกลางดังกล่าวอีกด้วยนั่นเองครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาผู้จัดการชาวจีนสองรายในความผิดฐานร่วมกันประกอบธุรกิจผลิตหรือจำหน่ายสินค้าบุหรี่ไฟฟ้าขณะที่แรงงานชาวพม่า สิบเอ็ด คนนะครับถูกดำเนินคดีในความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตก่อนนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ครับ
วันนี้ครับกองบังคับการ ปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจร่วมกับทางโรงพักสนท่าข้ามครับได้ร่วมกันทำการ ตรวจยึดและตรวจค้นอาคารที่ผลิตบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ซึ่งเคสเนี่ยเป็นเคสที่ที่เริ่มต้นมาจากทางบกปสโดยกองกำกับการสองครับ ทำการสืบสวนขยายผลมาจากเคสที่เคยจับที่ในเขตท้องที่สนประเวศนะครับ โดยมีการล่อซื้อและพบว่าเดี๋ยวนี้วิธีการล่อซื้อค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะ หมายความว่าตัว ตัวผู้ขายเองเนี่ย ไม่ได้มีการไปส่งตรงที่บ้านพักของผู้สั่งซื้อแต่จะกำหนดจุดในการรับส่งสินค้าไว้นะครับ เราก็ใช้วิธีการสืบสวน จนนำไปสู่ การสืบสวนเพราะว่าตัวแหล่งผลิตเนี่ยคือเป็น ที่ทำการตรวจยึดในวันนี้จากนั้นก็เลยนำหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นซึ่งจากการตรวจค้นได้พบ พบว่าตัวอาคารดังกล่าวนะครับมีคนจีนนะครับ เป็นผู้เช่าจากเจ้าของอาคารเป็นคนไทยก็อยู่ระหว่างขยายผลว่า ว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันแค่ไหนครับ ซึ่งการจับสมเบื้องต้นอย่างที่เห็นนะครับก็พบว่าณวันนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถูกทางการตรวจเข้มงวด แม้กระทั่งการนำเข้าจากต่างประเทศก็ดีนะครับ ถ้าจะนำเข้ามาทั้งหมดเลยทั้งแท่งเลยทั้งส่วนเลยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ผู้กระทำผิดก็เลยเปลี่ยนแปลงวิธีการโดยการนำเข้าเป็นบางส่วนอย่างเช่น นำเข้าน้ำยามาชุดหนึ่งนะครับนำเข้าตัวแพคเกจจิ้งมาชุดหนึ่ง นำเข้าแบตเตอรี่มาชุดหนึ่งนำเข้าตัวอุปกรณ์มาชุดหนึ่งหลังจากนั้นก็นำมา ทำการบรรจุ ที่โรงงานที่ในประเทศไทยนะครับซึ่งอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ กำลังการผลิตต่อวันก็ห้านาทีได้เป็นหลักร้อยชิ้นนะครับ แล้วสำหรับเคสนี้ครับเป็นการกรณีที่ ไม่จำหน่ายให้กับ ผู้ซื้อรายย่อยนะครับแต่เป็นการค้าปลีกและกำหนดส่ง ซึ่งจากการล่อซื้อจากการสืบสวนเพราะว่า หนึ่งกล่องนะครับก็มีประมาณสองร้อยชิ้นนะครับราคาโดยการล่อซื้อกำหนดอยู่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่ณปัจจุบันเมื่อมีการปรับปรามมากขึ้นทำให้ราคาบุหรี่ไฟฟ้าต่อหน่วยนะครับ ขยับขึ้นจากเดิมร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทกลายเป็นสามร้อยถึงห้าร้อยบาทแล้วแต่เพราะหนึ่งกล่องซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสองร้อยชิ้นเนี่ย ถ้านำไปขายปล่อยให้กับเยาวชนหรือปล่อยให้กับผู้ที่มีความต้องการ หนึ่งกล่องก็มีมูลค่าสูงถึงหลัก สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทโดยประมาณ ผู้ค้ารายย่อยที่นำไปขายต่อก็มีกำไรค่อนข้างสูง ตัวผู้ผลิตก็มีกำไรค่อนข้างสูงนะครับซึ่งได้ตรวจสอบกับตำรวจพื้นที่แล้วก็ ก็พบว่า กรณีนี้ครับ มีผู้นำเข้าซึ่งผลิตอยู่ในท้องที่ก็เลยร่วมกันทำการตรวจค้นนะครับกฎหมายเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับการตรวจนี้ก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดห้าม ผลิตสินค้าเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งวันนี้มีเจ้าที่ของทางเราร่วมทำการตรวจค้นด้วยนะครับนอกจากนั้นในความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องการกฎหมายตามกฎหมายศุลกากรซึ่งในเบื้องต้นเราได้ทำการตรวจสอบแล้ว ส่วนน้ำยานะครับส่วนใหญ่นะผู้ทำผิด นำเข้าแจ้งว่าเป็นเรื่องของการนำเข้าน้ำหอมแต่แท้จริง น่าจะไม่ใช่เป็นน้ำหอมน่าจะเป็นส่วนผสม ของน้ำยาที่ใช้ในการผลิตบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งได้คุยที่สาธารณสุขแล้วเพราะว่าเคยลองเทสแล้วครับ มันรสชาติในใกล้เคียงกับ ตัวบุหรี่ไฟฟ้าที่ผลิตประเทศจีนก็แสดงว่าตัวน้ำยาที่นำเข้ามาเป็นน้ำยาชุดเดียวกันนะครับ ครับสำหรับสำหรับเรื่องนี้เราผมได้คุยทางผู้กำกับสองนะครับว่าต่อไปเราจะทำการตรวจสอบให้ลึกว่าผู้นำเข้า กรณีนี้ผู้นำเข้าเนี่ยเป็นเป็นบริษัทใดเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคล ผู้เช่าอาคารนะครับก็พบว่ามีการเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันแค่ไหน นอกจากนั้นครับมีการ มีการอาจจะมีการ ไล่กล้องไปถึงสืบสวนถึงผู้ค้ารายย่อยด้วยครับ
สำหรับคนที่ประกอบธุรกิจประเภทนี้นะครับ อย่างที่ทางหน่วยงานรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจเองทางปส ทางสน.ท่าข้าม หรือว่าแม้แต่ว่าหน่วยงานที่ไปบูรณาการร่วมกันนะครับ ซึ่งเราประชุมหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้อย่างที่ท่านปสได้นำเรียนนะครับ ว่ามีเปลี่ยนแปลงรูปแบบทีนี้สำหรับคนที่ขายนะครับ ก็ยังนอกจากผิดกฎหมายศุลกากรแล้วก็มีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับคำสั่งห้ามผลิตห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าคือคำสั่งที่ ยี่สิบสี่ทับสองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งกระบวนการผลิตอย่างเงี้ยก็มีโทษตามกฎหมายคดีอาญาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่คิดจะค้าขายในสิ่งที่มันเป็นผิดกฎหมายเงี้ยก็ต้องถูกดำเนินคดีทุกคนนะครับ แล้วแต่ผู้สูบด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเขาเขาขายแล้วเราไปซื้อมาสูบเนี่ยสุขภาพของท่านก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หน่วยงานรัฐทุกหน่วยนะครับ ให้ความสนใจและก็ให้ความคุ้มครองเกี่ยวเรื่องสุขภาพอนามัยก็ฝากทั้งคนที่ขายและคนที่ไปหาซื้อมาสูบนะครับ ว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัวเองและก็ต่อสังคมโดยรวมครับ